วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะ อันนี้ถ่ายรอบเย็นนะคะ ถ่ายตอนเย็น พระอาทิตย์ใกล้ตกพอดีเลย ฝนตกวันนี้ตกตั้งแต่เช้าเลยค่ะ จัดร้านเสร็จก็ฝนตกนะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ ชอบไหม บรรยากาศดีมากเลยค่ะ จัดวันเกิดก็ได้นะ จัดเป็นงานเลี้ยงงานแต่งงานได้หมดเลยค่ะ
แต่ว่าเทพก็คือเหมือนเดิม